สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Healing Tarot สองสี่หก by Love นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random กัน ในหัวข้อที่ว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เป็นคลิป random ไม่สามารถจะตรงกับเพื่อนๆทุกคนได้นะคะ บางท่านอาจจะตรงทั้งหมด ตรงบางส่วนหรือไม่ตรงเลย แต่ก็สามารถฟังได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ทั้งภายนอกและภายในนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้การอ่านไพ่ครั้งนี้ตรงกับความเป็นจริงทุกประการนะคะ เพื่อนๆตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ เราจะได้รู้ว่าปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นกับเราภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ขอรับด้วยคนนะคะ ขอมอบพลังบวกๆให้กับเพื่อนๆนะ ค่ะ อันนี้ขอดูพลังงานตัวตนก่อนนะคะโอเค ดูซิว่าจะวางพอไหม ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ คืออยากพาน้องแมวออกมาด้วยอ่ะ <laughs> ชอบ โอเค เรามาดูพลังงานตัวตนกันก่อนค่ะ พลังงานของเพื่อน ของเพื่อนๆนะ โอ้ สุดยอดค่ะ The Magician นะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะทำทุกสิ่งที่คุณต้องการได้ ไม่ว่าสิ่งนั้น to do anything you want ไม่ว่าคุณจะ need หรือคุณจะ want ไม่ว่าทุกอย่างอ่ะ คุณสามารถเสกสรรปั้นแต่งคุณทำได้ เพราะว่า The Magician เขาคือมีคุณสมบัติที่พร้อมในทุกๆด้านนะคะ เหมือนเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ คืออันนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยด้วยพลังงานของคุณน่ะ แต่เรามาดูกันว่า กว่าจะมาเป็น The Magician น่ะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง การคุณได้ เพราะตัวคุณเองอ่ะมีความพร้อม แล้วก็มีความเป็นผู้ให้ด้วย คุณสามารถที่จะทำสิ่งรู้จักการให้และการรับอะค่ะ ทุกๆครั้งที่คุณมอบสิ่งใดออกไปอะ สิ่งนั้นมันก็จะกลับมาหาคุณ คุณเรียนรู้ที่จะให้และรับเป็นแล้ว เพราะว่าหลายๆ ส่วนใหญ่คนเราอะมักจะเคยชินกับการให้การเป็นคนดีโดยลืมนึกไปว่าการรับอะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดีนะ แต่ถ้าการให้ที่ให้จนทำให้ตัวเองเดือดร้อน นั่นแสดงว่าคุณน่ะไม่รักตัวเอง อันนี้คุณต้องแยกให้ออกก่อนนะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณเป็น King of Pentacles อันนี้ Two of Pentacles อันนี้คือ The Hermit มันคือสุดยอดมาก คุณกลับมาเรียนรู้ กลับมาอยู่กับตัวตนภายใน There are something that must be done you you owe ก็คือคุณกลับมาทำสิ่งต่างๆ คุณกลับมาอยู่กับตัวตนของคุณ จนคุณสามารถที่จะ balance สิ่งต่างๆได้ รู้จักสมดุลในการดำเนินชีวิต จนทำให้คุณก้าวเข้าไปสู่ พอคุณกลับมาอยู่ตัวตนภายใน เรียนรู้จักตัวเองแล้ว รู้จักการรักไร้เงื่อนไข รู้จักการรักและรับ ที่รู้จักทั้งรับและให้ give and take ที่สมบูรณ์ คุณก็ก้าวมาสู่ความเป็น King of Pentacles คือเป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่น มีเหตุผล ในนี้เขาจะบอกเลยว่า true success is isn't just about money it's about happiness too ความสุข ความประสบความสำเร็จที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินนะ แต่มันเกี่ยวกับความสุขที่คุณได้รับมันต่างหาก ก็คือพอสิบเหรียญนะ มันเป็นความครบพร้อมนอกจากทางด้านกายภาพแล้วอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะ ก็ยังมีความสุข ความครบ เอ่อ มีความสุขในครอบครัว มีคู่รักที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสมดุล เป็นคนที่สามารถสมดุลในชีวิตตัวเองได้ เพราะรู้จักการรับและการให้ที่สมบูรณ์ แล้วก็รู้จักตัวตนภายในสื่อสารกับ Higher Self ได้ จนกลายมาเป็น The Magician ก็คือคนที่สามารถเปลี่ยนบุญมาเป็นเหรียญได้ เพราะว่าการที่มาเป็น The Hermit อะ อยู่กับตัวตนน่ะ ทำยังไง นั่งสมาธิค่ะ สมาธิทำให้เกิดปัญญา สติมาปัญญาเกิด แล้วปัญญาเกิดอะ ไม่ว่าอุปสรรคหรืออะไรแค่ไหน คุณจะมองทุกอย่างอ่านขาด คุณจะหาทางออกของปัญหาได้เจอเสมอ คุณจึงเป็นดั่งนักเล่นแร่แปรธาตุ เพราะว่าในทางเหรียญแล้วจริงๆอ่ะ ก็เปรียบเหมือนบุญ คุณทำบุญมากเท่าไหร่ คนที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางพระโสดาบันหรือการปฏิบัติอ่ะ ไม่มีทางที่ว่าขึ้นแล้วมีแล้วรู้แล้ว เข้าสู่เส้นทางแล้วอ่ะ มันจะตกลงนะคะ เพราะเมื่อคุณรู้แล้ว คุณตื่นรู้แล้วอ่ะ คุณมีแต่จะอัพตัวเองขึ้น ศึกษามากขึ้น เข้าใจมากขึ้น อยู่ที่จุดมุ่งหมายของแต่ละคนว่าจะไปสู่ที่จุดไหน แต่เชื่อแน่ว่าพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาตัวตนวันนี้ ทุกคนเป็นคนดี คิดดี ทำดี พูดดี เป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ อืม อันนี้แหละ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง คุณได้การ์ดพิเศษค่ะ The Cozy Wish Check a change for each morning in a new beginning คือทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา ปาฏิหาริย์ที่เจอก็คือคุณก็จะเป็น มันเหมือนกับว่าอยากให้คุณน่ะ นอกจาก pressure คนอื่นแล้วอะ อยากให้คุณ pressure ตัวเองด้วยอะ คือทำทุกวันให้เป็นวันใหม่เสมออะ ก็หมายความว่าคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณไม่ได้มองอดีตอะค่ะ เพราะว่าอดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน คือทุกวันจะเป็นวันใหม่เสมออะ วันนี้เป็นปัจจุบัน แต่พอวันเช้าวันรุ่งขึ้นวันนี้จะเป็นอดีตแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นปัจจุบัน Queen of Cups ค่ะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณน่ะจะเป็นคนที่ สื่อสารกับ Higher Self ของคุณน่ะได้อย่างดีและชัดเจนมากขึ้น ด้วยคุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา โอบอ้อมอารี เอาใจใส่ดูแล แล้วคุณก็สามารถเข้าใจถึงความรู้สึกผู้อื่น พอเซนส์สัญชาตญาณคุณเปิดอะ คุณสามารถสื่อได้เลยรู้เลยว่าคนนี้เขาคิด อีกฝ่ายหนึ่งคิด รู้สึกอะไร ต้องการอะไร ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มกัน ปาฏิหาริย์ก็คือคุณจะค้นพบตัวเองนี่นะคะ Toxic Bitch อันนี้ก็เป็นการ์ดพิเศษอีกใบหนึ่งนะคะ คือทุกอย่างอะ ปาฏิหาริย์จะเกิดอะ คุณจะรู้เลยว่าพอเซนส์สัญชาตญาณไปในคุณเปิดขนาดนี้แล้วอะ คุณรู้แล้วว่าคุณจะอยู่กับปัจจุบันจะมีความสุขยังไง แล้วคุณก็จะเรียนรู้ว่าอะไรที่มัน toxic ของในชีวิตคุณน่ะ คุณจะเอามันออกไปจากชีวิตคุณ มันจะทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์และมีความสุขนะคะ นอกเหนือจากพลังของตัวตนของคุณแล้ว ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นน่ะ ทำให้คุณรู้จักตัวตนคุณเอง รู้จักกล้าที่จะปฏิเสธ และกล้าที่จะยอมรับในทุกข้อดีและข้อเสียของตัวเอง The Hierophant ออกมายืนยันว่า ประเพณีที่สำคัญน่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้มีผลกับทุกอย่างอะ นี่ก็คือ The Hierophant ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมายืนยันอีกอะว่าปาฏิหาริย์อันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ หรือไม่ก็คุณเองอะจะค้นพบว่าตัวคุณน่ะสามารถที่จะออกมาเป็นครูครูบาอาจารย์ เป็นผู้สอน เป็นผู้ให้องค์ความรู้อะเผยแพร่เป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้นะคะ ใบนี้ เอ๊ะ คุณได้ไพ่พิเศษถึงสามใบนะคะ ใบนี้บอกว่าให้คุณเรียนรู้ว่าอะไรที่มันเป็นความสบายอะ ไม่ว่าที่ไหนอะมันไม่จำเป็นหรอก ที่ไหนก็ได้อะ ถ้ามันคุณจะทำให้คุณมีความสุขอะ แล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายอะ ปาฏิหาริย์คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า เมื่อคุณเรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ใจสื่อสารกับ Higher Self ได้แล้ว คุณรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน นั่นคือสิ่งสำคัญมาก มันดูเหมือนง่าย แต่มันเป็นการ เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะว่าคนเรามักจะคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เราทำผิดพลาด หรือว่าเรื่องที่ทำให้เรามีความทุกข์ อกหัก ทำผิดพลาด โดนโกง โดนหักหลัง คุณจะวนเวียนคิดอยู่กับสิ่งเหล่านั้น จนทำให้พื้นที่ในสมองหรือความคิดของคุณ vibration ของคุณน่ะจะต่ำ มันจะดึงดูดสิ่งที่เป็น vibration เดียวกันเข้ามา เพราะฉะนั้นทุกวันที่ตื่นขึ้นน่ะ ให้คุณลืมวันเก่าๆ ข้อผิดพลาดเก่าๆ คุณลืมไปเลย แล้วคุณตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ของคุณและเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ เมื่อนั้นแล้วคุณก็จะ แล้วคุณก็จะกล้าที่จะรู้ว่าอะไรที่ใช่และไม่ใช่ ที่ดีและไม่ดี อะไรที่เป็น toxic สำหรับคุณ คุณไม่เอาเลย คุณเลือกแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วคุณก็รู้ว่าความสุขของคุณอยู่ที่ไหน ความสบายอยู่ที่ไหน มันไม่ได้ มันไม่จำเป็นน่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณน่ะ ปาฏิหาริย์เหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะ คุณจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้ว คุณถึงก้าวมาสู่จุดนี้ได้ และภายใน สี่สิบแปด วันนี้ เอ้ย สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ คุณจะค้นพบในสิ่งเหล่านี้ หรือบางท่านก็สามารถที่ บางท่านก็จะมาเป็นครูครูบาอาจารย์ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้อื่น จากประสบการณ์ต่างๆที่ก้าวเข้ามาสู่ความเป็น The Magician เนี่ย ออกมาเป็นผู้ให้ เพราะเพื่อนๆผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว และรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรนะคะ ไพ่ใต้สำรับค่ะ The High Priestess The Hierophant ออกมายืนยันนะคะ ว่าเซตว่าสิ่งเหล่านี้คือพลังงานตัวตนของเพื่อนๆ และสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่จะเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆภายใน สี่สิบแปด วัน เอ๊ะ สี่สิบแปด วันเอามาจากไหนกันก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ เรามาขอคำแนะนำจาก อากาชิกนี่ชอบมากค่ะไพ่สำหรับนี้ The Energy of Oracle Card นะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ครูครูบาอาจารย์หรือเสด็จพ่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ผู้อ่านนับถือนะคะ ว่าท่านจะเมตตา มีคำแนะนำใดให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลย วันนี้จะทำคลิปไม่ยาวนะคะ ทำยาวๆมาหลายวันแล้ว หลังจากเว้นไปกลับมาขอทำคลิปสั้นๆก่อน ไม่สบายไปหลายวัน ก็เลยไม่ ไม่พร้อมพลังงานไม่พร้อมที่จะออกมา คิดถึงทุกคนวันนี้ก็เลยเออทำเลยดีกว่า อาการดีขึ้นแล้ว ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ขอ องค์ครูครูบาอาจารย์ทั้งภายนอกและภายในและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ลูกเคารพนับถือทุกพระองค์ ได้โปรดให้คำแนะนำให้กับลูกๆหลานๆ ผู้ที่เข้ามาฟังในแรนดอมนี้ด้วยนะเจ้าคะ สาธุค่ะ อาจจะได้ keyword อะไรกลับไปกันนะคะ ไปต่อยอดกันเนาะ ใบแรกค่ะ Fourth จักระค่ะ คือจักระที่สี่ จักระที่อยู่บริเวณหัวใจนะคะ ว้าว Appreciate ความพอใจ Journey ค่ะ บางท่านอาจจะ ได้ออกเดินทางก็ได้ แต่เดินทางไปสู่แสงสว่างนะคะ เตรียมกระเป๋าพร้อมแล้วอะ คิดว่าตอนนี้เพื่อนๆน่าจะปลดล็อก ใครที่ติดปัญหา ปลดล็อกปลดปมในส่วนของ Heart จักระได้แล้ว คือจักระที่สี่นะคะ เพราะว่า Appreciate คือเหมือนกับว่าใจมันมีความสุขทางใจ มีความพอใจแล้วอะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวเดินก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ อาจจะมีใครมีแผนอาจจะไปเดินเที่ยวใกล้ๆก็ได้ นะคะ ขออีกหน่อย Door to Romance ค่ะ ความรักก็มาเปิดประตูสู่ความรัก อาจจะเดินทางไปกับคนรักก็ได้นะคะ ใต้สำรับค่ะ Door to Value เห็นแล้วให้เลยค่ะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ จะปลดล็อกปลดปมได้ในส่วนของ Heart จักระนะ จนทำให้สภาพจิตใจอ่ะ มัน appreciate แล้วอ่ะ แล้วประตูของความรักอะค่ะ The Door to Romance ก็เปิดขึ้น Door to Value ก็เปิดขึ้น ก็คือประตูของความรัก ของความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ก็เปิด แล้วก้าวเข้าสู่เส้นทางอาจจะออกไปโบยบินออกจะอาจจะไป grounding ไปเที่ยวไปพักผ่อนหลังจากที่ผ่านอะไรมาแล้วนะคะ เยอะแยะมากมาย สวยงาม เรามาขอคำอวยพรจากนางฟ้าดีกว่านะคะ ว่านางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าจะสั้นๆยาวอีกแล้ว เดี๋ยวขอหาก่อน ว่าเอาไว้ไหนนะ อ๋อโอเคเจอแล้วค่ะ มี เรามาให้นางฟ้าอวยพรกันนะคะ ให้เพื่อนๆ โอเค อาจจะสับช้านิดนึงค่ะ ไม่นิดอะค่ะ สำหรับเขาใหญ่ แต่ shuffle ไว้แล้วบางส่วนนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และ Higher Self นะคะ ได้อวยพรให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังใน random นี้ ให้ได้รับพลังงานบวกๆ ให้ได้รับสิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ชอบ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรับมันไปนะคะ หกศูนย์หกศูนย์ ถ้าเธอไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน ซึ่งแน่นอนเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ย ใจสู้อยู่แล้วค่ะ เพราะผ่านมาเป็นถึง The Magician ใช่ไหมคะ สองสองหกหก เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนๆคู่ควรนะคะ ห้าหก ค่ะ เราอยู่ข้างๆคุณเสมอ ก็คือ Higher Self และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับข้างๆเพื่อนๆเสมอนะคะ ขอให้เชื่อใจและแน่ใจทุกอย่างในสิ่งที่ทำนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า อย่าลืมที่เคยสัญญากับตัวเองไว้ ไม่ว่าใครอาจจะเคยสัญญาอะไรกับตัวเองไว้นะคะ ขอให้กลับไปนึกถึงแล้วก็นำมันกลับมาทำ แล้วก็อย่ายอมแพ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ข้างๆเพื่อนๆเสมอนะคะ แล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองด้วย สองหนึ่งสองหนึ่ง ตื่นรู้ได้แล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาในแรนดอมนี้ ส่วนใหญ่น่าจะตื่นรู้กันแล้ว แล้วก็ผ่านบททดสอบแล้ว จนมาเป็น The Magician รู้จักการให้และการรับที่สมบูรณ์ และรู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร สามารถ balance ชีวิตตัวเองได้อย่างสมดุล กลับมาเรียนรู้กลับมาเข้ามาสู่ภายในตัวตนของตัวเองนะคะ พบตัวตนตัวเองอย่างแท้จริง ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ก็คือ พอสิ่งเหล่านี้ตัวตนพลังงานตัวตนของเพื่อนๆเปลี่ยนจากข้างใน กายภาพสิ่งที่แสดงออกข้างนอกมันเปลี่ยน มันทำให้เพื่อนๆเข้าใจว่าให้เพื่อนๆน่ะอยู่ต้องอยู่กับปัจจุบัน และเพื่อนๆก็มีจิตเมตตา ก็จะเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่น มีความเอาใจใส่ แล้วเห็น แล้วเซนส์สัญชาตญาณก็เปิดยืนยันด้วย The Hierophant กับ The High Priestess สามารถสื่อสารกับองค์ครุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็น toxic แล้วรู้ว่าอะไรที่เป็นความสุขของตัวเอง ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เพื่อนๆจะได้ ได้สิ่ง ได้ตกผนึก ได้ตกตะกอนสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็ใครที่ติดเรื่อง heart เรื่องปม เรื่อง heart จักระก็จะหลุดพ้นได้พบกับ ได้ผ่านบททดสอบแล้ว อาจจะได้ไปท่องเที่ยวไป grounding หลังจากที่ได้ผ่านบททดสอบมาหนักหนาแล้ว จนเหมือนจบ chapter หนึ่งละ อาจจะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยว แต่ที่สำคัญที่มันเป็นไฮไลท์คือ Door to Romance กับ Door to Value เพื่อนๆก็เปิด ก็คือความสัมพันธ์ในในด้านความรักอาจจะเป็นกัลยาณมิตร ความรัก ครอบครัว หรือว่าประตูเปิดสู่ความมั่งคั่งความสมบูรณ์ในชีวิต เพราะ Ten of Pentacles มา แล้วอันนี้คือ Door to Value ย่อมแน่นอน สิ่งเหล่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาอวยพรว่าเพื่อนๆต้องไม่ยอมแพ้นะคะ เพื่อนๆคู่ควรกับทุกสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับ และท่านก็อยู่กับเพื่อนๆเสมอ อะไรที่เคยสัญญาไว้กับตัวเองก็นำกลับมาทำให้สำเร็จ เพราะว่าเพื่อนๆตื่นรู้แล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือพลังงานตัวตนที่เข้ามาใน random และปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ อย่างที่สุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก เข้ามาทักทายผู้อ่านนะคะ ที่พร้อมที่จะให้ทั้งความรัก ให้ความปรารถนาดี และก็ให้พลังงานบวกๆให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ